โอ้โห โมจะโดนหมดเลยไหมเนี่ย ผัวไม่เป็นไรเราผัวแค่มีองค์แต่พวกมึงพาผัวมาไม่รู้เรื่องไงไอ้เหี้ยมั่วไปหมดเลยไอ้สะ อีหานี่ไปรับมาด้วย กู เอาแม่ออกแม่ออก แม่แม่แม่ เอาเอาตื่นเต้ตื่นเต้เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกันโอ้โหโอ้โหโอ้โหยังไม่ทานอะไรเลย ยังไม่ทานอะไรเลยมันรอแล้วเหรอ โอ้ยานะ โอเคมานี่นั่งขาสมา มานี่
ขัดไม่ได้แล้ว
อย่าอย่าโอ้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 อะไรจะอะไรเนี่ย เข้ามา จะปาไม่ไป อ่ะ อ้าวบาลาแล้วกู ใครใครพูดไทยมึงพูดไทยไม่ได้เหรอ เอามานี่ไอ้เหี้ยครับตัวแปลมานี่ มานี่อีหา มือเอาแม้ออก
อาจารย์นะ
บอกให้ขัดสมาธิ
我拿错了。
โอ้มึง
บอกให้ขัดสมาธิ
มือมานี่บอกหน้าขาตมา อะ
ขัดสมาธิพนมมือหลับตา
มึงมาหน้าตัวนี้เลยมึงมาหน้าตัวนี้เลยมึงอะอีลูสา
嗯，我来讲呢。
เออ มาใกล้ๆมาโอ้โหโอ้โหอาการออกเลย อาการออกเลยกูพูดโม้ไม่เป็นนะมึง กูพูดโม้ไม่เป็นมึงจะออกก็รีบออกเลย อ๋อปีศาจโอ้โหไอ้เหี้ยแก่เลยแก่เลยอะ แก่เลยจับไอ้เหี้ยแก่แล้วจับกูตีผีโม้ก่อน โม้นี่เขาอยู่กับธรรมชาติ ไปเกาะเกาะทอวุทางไอ้เหี้ยสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังตีผีโม้ก่อนสักขะจับสักขะทาวุธังไปไอ้ผีไปผีไปจับแขนจับ สักขะทาวุธังไป ไปไอ้พูดผีปีศาจไป ไปไป ไปชอบจังเลยเนี่ยผีอย่างเงี้ยกูชอบมากเลย ชอบจริงๆสักขะทาวุธัง ปีศาจ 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 พูดผีปีศาจดูลิ้นนี่เต้าไห่ดิไอ้ ไอ้ ไอ้ ปีศาจ มัน นะไอ้ผีหาซาตานนะที่สิงสู่อีนี่นะมันออกไปด้วยสะหุสะด้วยสักขทอวุฒพังมาอยู่ในร่างในกายในเนื้อในหนังในกระดูกทำไมออกไปลูกมานั่งที่หัวมึงถามว่ามันต้องการอะไร มึงพูดภาษามงเนี่ย
นั่งนี่นั่งนี่
มานั่งหัวดิอีฮา สักขอทอมึงถามดิ มึง
ถามต้องการอะไร
ถามดิมึงต้องการอะไรพูดภาษามงอ่ะ
哦nha aku, oh nha aku, oh nha aku, oh nha aku,
จะเอาเงินเอาทอง
oh nha aku, oh nha aku,
ใครใช้มาส่งมา
oh nha aku, oh nha aku, hả?
ปังนุปังลี ปังนุปังลี ปังนุปังลี
เอาไปใส่ใส่ไม้ให้มันเอาไม้ใส่ให้
ปังนุปัง ปังนุปังลี
แปลว่าอะไรวะ
ปังนุปังลี
อะไรพูดดิ
ปังนุปังลี ปังนุปังลี ปังนุปังลี
บอกว่าดาวเดือนดาว
ว้า ว้า
ดาวเดือนเอาส่งมาค่ะ
ว้า
ฮะ
ว้า
ดาวเดือนดาวเดือนส่งมาค่ะ
ว้า ว้า
ดาวเดือนที่อะไรงงไหม
เออ
ผีอะไรมึงผีอะไร
ว้า
ดาวเดือนเหรอ
ว้า
ผีชื่อมันเป็นผีชื่ออะไรเอาไว้นี่นี่ ผีชื่ออะไรเนี่ย
ก็ลุ่มเบฮูจังอ่ะ
我们背后啊，别拖，别拖，别拖，
ผีชื่ออะไร
ปีโทค่ะ
别拖，
ชื่อปีโช
ปีโท
别拖，别拖，
โอ้ยอีสัตว์อีปีโชไอ้สัตว์
别拖，别拖，
ออกไป
别拖，
มึงออกไปเลย
哇哇
มา
哇
มา
哇
ไป
哇
มึงจะมาไม่ไป
哇哇！
ภาษามงคำว่าไปแปลว่าพูดว่าอะไรวะ
当老
มง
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 มงมงมง
ตังเหรอ
当啊当啊！
โอ้ยสัตว์กูปวดหัว
ไปแล้วค่ะ
ไปแน่นะหลุดออกไปไป
这路
ไป
啊，这路，
มึงแปลให้กูด้วยนะไป
这路，
ไปแล้วค่ะ
这路，
ไปเอาไปก็ไปดิออกไปหลุดไปโอมพายงพัดพาเอานะดวงวิญญาณดวงนี้นะหลุดออกไปนะพญายมยมราชนะผู้มีหน้าที่เกี่ยวกับการรับพูดผีปีศาจที่หลบซ่อนอยู่ในโลกมนุษย์มารับไปนะสำนักวิมานหาศูนย์แห่งนี้นะ
เออ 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 เออ
รับไปเวทปะภุปะเวปะภุปะไป
เออ เออ
กูปวดหัวไอ้เหี้ยไปหลุดไปไป ไป ไปหมดมารับไปหมดไอ้ผีห่อซาตานเนี่ย ไป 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 โอ้โหไป โอ้โหกูกูเพิ่งเจออะไรเงี้ย ทำมาหลายปีแล้วสามปีกว่า เพื่อจะเจอผีโม้ไง
开始地了。
อะไรแปลว่าอะไรวะ มันว่าอะไร
แม่พูดแล้วค่ะแม่ว่าใกล้ๆสี่ปีแล้วค่ะ
ใจสี่ปีแล้วโอ้โห เอ้าลุกขึ้นมา
ใช่หรอ
โอ้โห โอ้โห มาแล้ว ดีใจด้วย มามาไม่ต้องมามาไม่ได้โอ้ไหว้มาไหว้หวย เอาเอาเอาไม่ไม่กูหน่อยมานี่ ไม่โอ้โหไหว้ปะโง่ปะโง่เลยเอาเอาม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 าโอ้ยโอ้อ๋อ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 จ้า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 โอ้โหโอ้เขาพูดไทยไม่ได้เหรอ พูดไทยไม่ได้เลยอันนี้ดูนะพูดไทยไม่ได้เลยนะ โอ้ยเหนื่อยเพราะว่าเขาวิญญาณน่ะไอ้เหี้ยมันไม่มีหรอกเชื้อชาติแต่กูก็แปลไม่ออกหรอกนะประมาณนั้นอ่ะถูกป่ะ แต่อย่างเดียวที่กูเก่งคือจิตกูไง เพราะว่า พลังจิตไม่มีภาษาเว้ย ใช่ไหม จะเลื้อยหรือไง
ฮะ
มึงมานั่งคุยนี่ไอ้เหี้ยมานั่งข้างๆกูนี่เดี๋ยวถีบโคมเลย เออบอกอาการแม่เป็นไงบ้างน้ำ
จ้ะสบายเหรอ
我打，嗯，我找着你了。
แม่บอกว่าขอบคุณค่ะ
ฮะ
แม่บอกว่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเหรออ่ะโอเค
ค่ะ
เออแหม
ขอของดิ
เอาอะไรวะ ของดี
ของดีค่ะ
ของดีเอาหน้ามาไอ้เหี้ย แหมของดีเลยอย่างงี้ไอสัตว์พูดไทยได้ของดี
ขอพูด
มึงนี่แน่นอนจริง
พูดได้แต่พูดได้บางคำแล้วก็ไม่ค่อยชัด
โอเคนะไปอยู่อยู่อยู่ที่จังหวัดตากใช่ไหมอยู่อะไรแม่สอด
ค่ะ
พบพระ
แม่สอดขอผู้พ้า
อยู่กับผู้พระก็คือเป็นม้งเลยเผ่าม้งได้สัญชาติไทยไหม
ค่ะ สัญชาติไทยค่ะ
เอาสัญชาติไทยนะ
ค่ะ
อืมเอาว่างๆไปเที่ยวนะ จัดอาหารจัดอาหารม้งให้กูแดกด้วยแต่อย่าเอาตะปูเข้ามาให้กูกินนะ
ค่ะ
จริงนะไอ้เหี้ยแม่งเขาลองของนะกะเหรี่ยงอะน้ำเนี่ยมึงมองไม่เห็นเราตะปูแม่งอยู่ในน้ำอะถ้าเกิดคนมองไม่เห็นมึงก็กินเข้าไปปั๊บไอสัตว์ทำไมกูเจ็บท้องจังที่ตะปูอยู่ในท้อง พระแม่งโดนบ่อยเว้ยมาลองของ
อืมค่ะ
นะเออเอาเชิญ
ไป
จ้า
ยินดียินดี
อะไรแปลว่าอะไรวะ
ก็หาเจอ
ฮาตาลองซาจนเนาะ
อ๋อแม่บอกว่าดีใจด้วยค่ะ
เอาจ้าไปอาบน้ำมนต์ก่อนนะปาเชอเชอ